ก็เอาเลยครับท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับผมยัง Epic Channel วันนี้เราจะมาเล่น Ark Survival Evolved ใน iPad กันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเก็บหินใช่ไหม quest มันบอกก็ เอาไม้เหรอไม้อยู่ตรงนี้ โอ้โหหรือว่าเกมนี้ภาพสวยนะแต่ผมปรับโหมดประหยัดแบตเตอรี่ไว้ภาพมันก็เลยแปลกๆเอ้ย โหต่อยแล้วเจ็บแดง เอ้ยน้องน่ารักว่ะ จะเลี้ยงก่อน เสียงก่อน ตอนทรัพยากรเยอะนะ โอเคครับบอกว่าครับ stone pickaxe อ๋อ inventory โอ้แบบนี้ด้วย แล้วก็เอามาใส่ใช่ไหมแล้วก็เลื่อนด้านแบบนี้อ๋อ เฮ้ยใช้มือขุดดีกว่า เขาให้ทำอะไรต่อนะเขาให้ขุดอ๋อขุด หินเหรอ พามก็ต้องขุดหินใช่ปะ โอ้ได้ flint ได้ flint ได้แต่ flint ไม่ได้หิน ได้แต่ flint ไม่ได้หินโอ้โหกว่าจะได้หิน โอเคต่อไปครับอะไรได้บ้าง ไอ้ตรงนี้อะไรอ่ะ จะลองเก็บก็พวกนี้เก็บได้ด้วย ผมว่าผมต้องฟาร์มเวลแน่เดี๋ยวมันมีเวลบอกด้วย โอ้ยเจ็บไปทำไมวะเนี่ยทำไมหินเจ็บ ให้ครับอะไรอีกอันนี้อะไรไวจิกโทนมือ แต่ผมต้องตัดโอ้ย ผมลองขุดหินไปเรื่อยๆแล้วกันเอ้ยมีน้ำหนักด้วย น้ำหนักก็เพิ่มขึ้น เอ้ย เกมนี้น่าสนุกอยู่ น่าสนุกอยู่ผมมันจะมาแคสเรื่อยๆเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย อะไร ใช้มือต่อยได้ไหมเนี่ยต่อยให้สลบ นี่ไม่จบจริงนะ โอเคเฮ้ย นี่เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะจิ้งจกจิ้งจก มา มานี่ อะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็มาต่อย ยังไม่ได้อัพโจมตีด้วยนี้ก่อนนี้ก่อน โจมตีโคตรเบาเลย ต้องทำอะไรถึงจะหาเวลได้นะ นี่เวล up และ อันนี้แค่อันเดียวเลย แน่นอนดิ มาวิ่งไหน <laughs> วิ่งไหน แคมไฟ เอ้ยเดี๋ยวเอาไปแค่แคมไฟอยู่ ว่า แล้วเราขี้แตก เอาเราขี้อ่ะ เสียงขี้ด้วย ต้องการเวล3งั้นอัพอันนี้อันนี้โอเค ทีนี้ก็ลองคราฟดู เสียงอ๋อจิ้งจกตัวน้อย แคมป์ไฟต้องการไม้เหรอไม้ที่ไม่มีเลย โอ้ตัดไม้ใช้บิ๊กไอ้นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวข้าไอ้นี่เอาไปกินเนื้อเลย ตัดไม้ตัดไม้ เดี๋ยวเบาเสียงเพลงก่อนละกันนะ เพลงดูเหมือนจะดังในคลิปอยู่ เอาสิเฮ้ย เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยวิ่งวิ่งหนี อย่าได้ยุ่งได้อยู่ มาแล้วมาแล้ว อ๋อผมเล่นคนเดียวนะเนี่ย เวลาเปิดแล้วก็ต้องใช้เงินอีก เหนื่อยก็ตัดเหนื่อยก็เหนื่อยตัดต่อนู่นนี่ เฮ้ยเฮ้ยหางตุ้มหางตุ้ม ตัดไม้กำลังตัดไม้อยู่ทำไมมันวิ่งทำไม ใช้ pickaxe ตัดไม้ มันไม่บาดเจ็บอะก็เลยผมก็เลยใช้ มันไม่เจ็บเลย โอเค ได้ไม้มาบ้างไหม โอ้ได้มาอยู่ <laughs> ได้มาอยู่ใช่ไหมเนี่ยไอ้นี่คือได้มาอยู่ใช่ไหมไม้หายากอยู่ เอ้ยไม่เอาไม่เอา no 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 มาเมื่อไรหน้ามา อะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไรเอ้ยจะพ่นพิษไม่น่าติดพิษแล้ว นี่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 เอ้ยจะตายจะตายหนี เกิดมาวันแรกก็ตายเลย เกิดมาวันแรกก็ตายเลย ตายแล้ว เกิดมาวันแรกนะเนี่ย โอ้โห โลดเดียวผิดขาไม่โลดหมดเลย โลดหมดเลยเลยนะ มีแค่เดียวอ่ะ โอ้ขออนุญาตฟาร์มของก่อนละกันนะ โอ้ฟาร์มใหม่หมดเลย เออ เสียเวลากินนะนี่ ครับยังไม่ได้ เอ้ย ฟาร์มไม้ ฟาร์มไม้ไปเลย อ้าว save เหรอ ต้องมีตะบองแล้วแหละนะ <coughs> เออต้องมีตะบองแล้ว โอ้นี่อะไรให้กิน เอ้ยเดี๋ยวเลื่อนรถเลื่อนรถเลื่อนรถ ไม่นะกินเข้าไปกินสองอันเด้ คุณเห็น ตอนนี้น่าจะพอครับ ผ่านไม้อะไม้โคตรสิ่งจำเป็นเลยอะ ไม้ต้นไม้มีต้นไม้บ้างไหมเนี่ย ต้นไม้ปลามต้นไม้ปลามไม่ได้อะมันได้แต่เทส พูดได้มาแค่หนึ่งเองสำหรับตัวนี้ เฮ้ย ตรงนี้ตอนนี้ล่ะ อาพกเดียวโอ้ได้มาโคตรเยอะเลย นี่โอเค วางหาที่วางแป๊บนึง วางตรงไหน วางใกล้ๆน้ำนี่แหละจะได้เผื่อหิว โอเคไม่เปลี่ยนใจ วางตรงนี้แล้วแหละปลอดภัยละปลอดภัย เปล่าวะ เฮ้ยตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นโล่งกว่า เนี่ยกินน้ำได้เมื่อลงแล้วโอเคแต่ตอนนี้ ขาดอาหาร กินพวกผลไม้เบอร์รี่ไปก่อนนะกัน เฮ้ยน้องน่ารักอยู่ใกล้ๆน้องดีกว่า น้องต่อยสลบ ต่อยสลบสลบโอ้ damage แค่2เอง โอ้โหเราโคตรกากเลย นี่ เอาใส่ตัวน้องแล้วเขาให้น้องกินใช่ไหม อยากเลี้ยงอะมันน่ารักเหมือนหมาเลย พี่เบียร์คงยังไม่พร้อมเลี้ยงเลยอ่ะ ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านั้นเลยนะ ตอนแรกอะ แต่ผมไม่ได้อ่าน เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้อ่านเดี๋ยวเล่น multiplayer เล่นกับเพื่อนแต่ไม่มีเพื่อนอยู่ไหนดิ เอ้ยเด็กแก กินหมดไวจัง ก็ แคมป์ ไม่ โอเคแค่จุดแค่เอาเพลิงใส่ใช่ไหม เชื้อเพลิงแค่เอาเชื้อเพลิงใส่ ไม้ไปให้หมดเลย จุดตอนนี้เอ้ยตัวอะไรเพศชาย อันเนี้ยเพศอะไร อันนี้เพศชายเหมือนกันไม่เอาอ่ะ มานี่มาให้กิน มาให้กินซะดีๆซะดีๆซะดีๆเอาจุกจิกเก๋อจิกเก๋อ นี่น่ารัก ใน Ark Survival บนคอมมันน่าจะต้องตีนะมั้ง เก็บไม่ได้ต้องตีอย่างเดียวแน่เลยนั่นไง ไปฟาร์มไม้หน่อยละกัน ฟาร์ม pickaxe จะพังเนี่ย ยังเหลือครึ่งหลอดเยอะๆอีกเยอะเลย รอดมาหนึ่งวัน ทุบ นี่ใช้ที่ขุดดีกว่า ขุดหินด้วยขุดหินด้วย เฮ้ยได้เหล็กมาด้วย ขุดเป็นรูหมดแล้วมันยังไม่แตกอีกอ่ะ ตัวอะไรมันบินอ๋อ ผมก็ไม่ได้รู้ชื่อไดโนเสาร์อะไรมากหรอกนะ ไอตัวเนี้ยมันน่าโหดร้ายแล้วมากเลย ก็ไปตีมันดีกว่าเอ้ย ยานี่เพราะว่ามันสลบได้มันเห็นปะ กิน เฮ้ยเพิ่มเลยโอเค ไปกินมา เอ้ยไม่เอาเก็บไว้ซีด ก็นี่กินให้หมดนะ เดี๋ยวย่างเนื้อกินก่อน ย่างเนื้อกินนะ ไม้ เนื้ออยู่ไหนเนื้ออยู่นี่งบ เริ่มหิวน้ำเลยให้กินดีกว่า โอเคแล้วก็กินพวกเบอร์รี่ กินให้หมดหรือไม่ ได้เนื้อมาแล้ว โอ้เพิ่มโคตรเยอะเลย โอ้เวล83โอ้โชคดีเลย อัพเวลน้องอะไรได้บ้างเนี่ย โลเวสอ๋อปรับได้ อัตราโอ้ยดูดิ อุ้มได้เหรอ เฮ้ยป้า และตัวละครโคตรอุบาทเลย เดี๋ยว นี่ แล้วมันก็เอ้ยเดี๋ยวมันวิ่งใต้น้ำได้ด้วยไม่ใช่วิ่งดิ โอเค level up แล้ว level up ยังไง up ค่าต่อยแรงขึ้น เอ้ย level up อีกแก ให้มันเล็งเล็ง เล็งเล็ง damage 100เอาขี้แตกให้ขี้แตก ต้องทำ quest เหรอคิวโดโดโดเดี๋ยว อะไรนะ คิวโดโดคิวเดโดโด
เมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรนะครับ คิวคิวนะ
ไม่ ต้องหาโดโดอะ โดโด เวลจะได้อัพยังไง เบิร์ด เห็นปะหัวกะโหลกอะเราตายตรงนั้นแหละ โอเกตบวมแมวจะบวมไม่ได้ต้องทำ quest ก่อน เฮ้ยปลาปลาปลาหยุด นี่ปลาปลาปลานั่งเงือกปลานั่งเงือก ไม่ ต่อยไม่ล่ะต่อยไม่ล่ะต่อยไม่ เอ้ยเอ้ยหนี ตายรอบสอง โอ้เกิด ตายรอบสองแล้ว เอ้ยเรามาเกิดอะไรใกล้ๆวะเนี่ย เห็นแสงสีเขียวไม่ตายตรงนั้นแหละ เฮ้ยลูกอะไรอ่ะ เอ้ยใคร ทิ้งไข่ให้ก็ได้ครับ ไข่ไปครับ ผมไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไม่อยู่ วิ่งยากจัง เฮ้ยโดโดเต็มเลย เก็บของก่อน หรือตายกลางทะเลเลย ที่ก็ ตาย มันเป็นอะไรนักหนาในปิรันย่าแม่งูเนี่ย ตายสองรอบเลยนะเวลรถแม่เลย โอ้ยนอนไม่ไหวเลยเว้ยมืดก็มืดจะได้เล่นดีๆไม่พบ เว้ย ต่อยก็เบาเบาทำไมใน multiplayer มันง่ายกว่าวะเนี่ย เล่นง่ายกว่าเยอะเลย แสงแสงแสงหู อู เออรู้คาดีหลัง ตายซะตายซะ ตายซะ ตายซะตายซะ ตายซะตายซะ ตายตายซะตายงูตายงูว้า Return to camp camp เสียง เอ้ยตายสองสามรอบแล้ว อะไรเนี่ยเอ้ย ไม่มีเวลาครับเลย ได้หมดแล้ว เก็บที่หามาได้ใช่ไหม ศพอะ ศพอยู่ไหน อีกอ โอ้ รู้สึกหนาว หลอดค่าความหนาวอยู่ไหน รอบแล้วโอเคอัพต่อย ผมไม่ได้จะอัพแต่ต่อยนะ เกิดขี้แตก นี่สเปียร์ โอเค มาวันนี้มาถือไว้ อันนี้ด้วยตะบอง ตะบองครับมันไม่ได้ใช้ มันตีแล้วมันติดไฟไหม โอ้ตีโคตรแรงเลย โอ้ตีทีเดียว ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้ว จะกินด้วย ตะบอง ขนตา ฮูอ้าฮูเอ๊ะ ไทเซเลทอป เลือดลดไป600อ่ะ อยู่ในเลือดก็ลดวัด อะไรต้องมีตัดไม้เพิ่ม ไม่ได้คราฟซะด้วยดิ นี่ไงขวานคราฟเลย ตัดมาโยริยุงจะโย โอ้ได้มาโคตรเยอะเลยสบายละทีนี้ สบายละ เอ๊ะได้แต่ไม้โอ้จะใช้ pickaxe จะได้ที่เยอะแทน นี่ เอ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ตัดเลยให้วูเฉย เดี๋ยวหยิบผักผลไม้กินกัน นี่ไงแฮน เก็บเก็บเก็บ เก็บ โอเค เอ้ยไทยศิลป์ฟอลทำไม ไปไหนละ ก็กิน โอเคครับก็สำหรับวันนี้ ก็ไว้ต่อกัน part หน้านะฮะ ก็ใครอยากให้เล่นอีกอะ ไม่หรอกผมจะอัดต่อเลยอะ ก็ใครอยากให้เล่นอีกก็กดไลค์ให้ด้วยนะ ถ้าไลค์ไม่ถึง10ก็โดน ไม่อัด ถึงแม้จะไลค์ไม่ถึง10ผมก็อัดอะ ก็เอาไว้ต่อกัน part หน้านะฮะ